ก็ใช้ชีวิตแบบคนเมือง
ครับ
นะครับ แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่ค้นพบตัวเองที่ว่าต้องการอะไรที่มันสงบหรือแบบไม่วุ่นวาย ด้านของเราที่เราชอบโดยส่วนตัว
อ่าอ่าครับ
นะครับ เราว่ามันคือการที่ดิ้นรนที่ไม่รู้จักหยุดหย่อน ชีวิตของเรา
อืม
ทำแบบของเรา
ครับ
มันก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่งครับ
มีโอ้แม่ไฟออกออกลูกจริงด้วยครับผม นี่บักไฟพี่น้องนี่ชมพู่มะเหมี่ยวนี่เป็นลูกอย่างนี้ออกลูกแล้ว โอ้นี่บ้านต้นไม้นะครับผม
ครับผม มีบ้านต้นไม้คุณบุญชูเดินขึ้นไปได้นะครับเดินขึ้นไปได้นะครับ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลัวเพราะ
แล้วก็ชมบรรยากาศ
ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับทุกท่านครับ วันนี้ก็ Boonchoo Channel ก็จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศนะครับผมในเรื่องของการเกษตรนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ทำการเกษตรอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่ารับราชการนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่คนพื้นเพที่นี่นะครับ แต่ว่า ตั้งใจที่จะมาปักหลักอยู่ที่นี่แล้วก็ทำเกษตรแบบผสมผสานมีทั้งการทำเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะครับ อย่างเช่นวัวพวกนี้ก็มีอยู่หลายตัวรวมทั้งถึงม้านะครับ ผมที่อยู่ทุ่งนาก็มีอยู่หลายตัวเลยทีเดียวนะครับ ผมวันนี้ผมก็จะพามาพูดคุยแล้วก็มาแกะแนวคิดกันนะครับ ผมแล้วก็ความสุขที่ได้จากการทำสวนแบบนี้ครับ ผมมีได้อะไรบ้างนะครับ จะพาไปพูดคุยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่ครับ
สวัสดีครับผม มาร์คนะครับ ชื่อเล่นครับ
ครับผม
ชื่อจริงก็ร้อยเอกมานพแข็งฤทธิ์ครับ
ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่ไหนครับผม
ที่ สัตหีบครับผม
สัตหีบชลบุรีนะครับผมก็จะกลับมาที่สวนที่ไร่ตรงนี้ประมาณ
ครับผม ครับผม ครับ เดือนละครั้งครับ
เดือนละครั้งครับผม
เดือนละครั้ง
อตอนคุยกันนอกรอบเมื่อกี้เห็นบอกว่าอีกไม่กี่ปีก็จะเกษียณแล้วนะครับผมซึ่งผมตกใจมากนะครับตอนนี้ไม่คิดว่าจะอายุจะใกล้เกษียณแล้วนะครับจริงๆนะครับผมตอนนี้
ครับ ครับ อีก แปดปีครับ
อ่าอีกแปดปีนะครับห้าสิบกว่าแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
อ่าอ่าพี่ครับอ่าก็จะขอเป็นบรรยากาศแบบคุยกันสบายๆในสวนเลยนะครับผม
ครับผม
อ่าพี่ครับพี่รับราชการอยู่ที่สัตหีบรับราชการมากี่ปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วอ่า
ผมมาจากสายรอดอนะครับเรียนรอดอปีห้าแล้วก็
อ่า
ถูกเรียกแล้วก็ฝึกที่ลพบุรีครับ
ครับผม
ลพบุรีแล้วก็ สอบรับราชการต่อเลยครับ
ครับผม
แล้วก็ทำงาน เสริมด้วย
ครับ
ราชการนี่ก็คือ รับราชการทหารแล้วเราก็มีเวลาเราก็ทำ
ครับ
นู่นทำนี่อะไรได้ตังค์เอาหมดครับ
ครับ <laughs>
ยกเว้นของผิดกฎหมายกฎหมาย
ครับผม <laughs> เห็นพี่บอกว่า ถิ่นกำเนิดคือเกิดที่เมืองกาญใช่ไหมครับ
เกิดเหมือนกันครับ
เมืองกาญ
แม่แม่เป็นคนที่นู่นแต่ว่าพ่อเป็นคนที่นี่ครับพ่อเป็นคนที่นี่
โอ้ แต่ว่าก็โตอยู่ที่เป็นแถวภาคกลาง
อ่ามาโตที่นี่ครับ
โตที่นี่นะครับผม
มาโตที่นี่ครับโตที่นี่ใช้ชีวิต
อ่า
อยู่ภาคกลาง
ใช้ชีวิตอยู่ภาคกลางนะครับผม
ครับ อยู่ปทุมครับอยู่กรุงเทพ
อยู่ปทุม
ครับ
อ่าแล้วทีนี้เป็นไงมาไงครับแล้วก็แนวคิดการทำสวนตรงนี้เดี๋ยวก่อนอื่นพื้นที่ทั้งหมดตรงนี้กี่ไร่ครับ
หกสิบครับ
หกสิบไร่จะมี
ครับหกสิบสาม
หกสิบสามไร่มีต้นยางพาราแล้วก็พวกอ่ายางนาพวก
ครับโดยประมาณ
เยอะนะครับผมต้นมะม่วงมีสวนเข้าไปด้านในนะครับซึ่งตอนนี้แถวแถวข้างๆนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าอ้อยนะแถบชาวบ้านที่เขาทำตรงนี้นะครับทำไร่อ้อยดั้งเดิมแต่ตรงนี้แต่ก่อนนี้ทำไร่อ้อยด้วยป่ะครับตรงนี้
ครับ ดั้งเดิมครับดั้งเดิม ดั้งเดิม เป็นไร่อ้อยเป็นมันนะครับที่ชาวบ้านเขานะเรามาขอซื้อเขา
อืม
ประมาณสี่ห้าเจ้าครับที่เราเอามารวมกัน
ครับผม เป็น
ซื้อรวมกัน
ก็ซื้อข้างๆใส่เลย
ครับซื้อขอซื้อเขาเขาก็ไม่ค่อยอยากขายหรอก <laughs> ขอซื้อคนนั้นแบ่งคนนี้คนนี้ให้มันเป็นรูป
ครับ ครับผม
แบบที่เราอยากได้
ครับผม
เบื่อในเมืองแล้วครับมันรถติด
<laughs> อันนี้คือพี่วางแผนไอ้ถึงหลังเกษียณเลยป่ะครับตรงนี้
หลังเกษียณครับ
อ่าเดี๋ยวพาเดินเดินชมหน่อยครับตรงนี้
ชมชมชมตึกนะครับ
มีอะไรบ้างนะครับผมหกสิบสามไร่นะครับผม
<laughs> ชมตึกหน่อย
อ่าคือตรงนี้พิกัดนะครับอยู่ที่บ้านโคกกลางตำบลชื่นชมอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับคนที่มีงานประจำนะครับความใฝ่ฝันสูงสุดของ
หลังเกษียณ
หลายๆคนหลังเกษียณนะครับผมก็จะ
ครับ
คิดว่าไม่ต่างกันนะครับผมนี่อย่างพวกยางพวกนี้พี่ลงลงเยอะนานนี้ยังกี่ปีแล้วครับพวกนี้
ยางเนี่ยจริงๆแล้วเราเราไม่ได้คิดว่าเราจะเอาผลผลิตมัน
ครับ
เราจะเอาร่มเพราะตอนนั้นเนี่ยตอนมาทำแรกๆเนี่ยมันร้อนแถวนี้เป็นดินทราย
อ่า
มันร้อนมาก
ครับ
เราก็เลยคิดว่า ตอนนั้นเราเรา ทำงานอยู่ที่นู่นใช่ไหมฮะเรารับราชการอยู่ที่นู่นเนี่ยเห็นว่าทางภาคตะวันออกที่เขาทำยางทำอะไร
ครับ <laughs>
เราก็เลยซื้อพันยางมาตั้งแต่
ครับ
ต้นละห้าสิบบาทครับ
โอ้
พันก้ามัน
ครับ
ไอ เอ่อ เอ็ม หกหกศูนย์ หกศูนย์อะไรนะครับ
ครับ
เอามาทำแล้วก็ จ้างเขาขุด
อ่า
หลุมละห้าบาท
อ่าตรงนี้
จ้างเขาปลูกนะครับแต่ทีทีทีมากกว่าของระยองเขาก็มาตรฐานเขา
ครับ
เอ่อมากกว่ามาทีมากกว่าไอ้การเกษตรที่เขารับรองแต่ว่าเราก็ขึ้นทะเบียนครับทั้งหมดแปดไร่
ยะ แปดไร่พี่ปลูกกี่ต้นครับแปดไร่ตรงอย่างนี้
แปดไร่นี่ตกไปเป็นพันเลยครับ
ประมาณพันต้นนะครับผมนี่
ครับประมาณพันต้นครับ
เยอะอยู่นะครับ
ค่ะเยอะ
อันนี้อันนี้ได้กรีด อันได้ผลผลิตยังครับเห็นรอย
ๆอ่าอันนี้กรีด เปิดหน้าเพื่อเพื่อเข้าทะเบียนครับ
เปิดหน้ายาง อ๋อครับผม
เพื่อเข้าทะเบียนครับเพื่อลงทะเบียนเพื่อเข้าทะเบียนแต่ว่ามันไม่มีคนกรีดต่อก็เลยปล่อยไว้ก่อน
อ่ะ ครับ
ปล่อยไว้ก่อน
แล้ว ดูสังเกตพื้นที่ตรงนี้ผมว่าถ้าพี่ซื้อมาต้องมาปรับที่ดินเยอะเลยใช่ไหมตรงนี้
ทั้งหมดปรับใหม่โอ้หมดหมดหลายแสนครับคุณบุญชู
ครับผมครับ
หมดหลายแสนเลย
ครับ
ปรับปรับพื้นที่เดิมๆมันก็จะแบบว่า
อ่า
เป็นที่รกร้างเป็นที่เอ่อทำอ้อยทำมัน
ข้าว อ่า ครับ เพราะว่าสภาพภูมิประเทศตรงนี้เป็นดินทรายแล้วก็ส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาก็จะปลูกข้าวมันอ้อยรอบๆนะนี่เห็นแปลงนาอยู่เลยนะครับแต่ตอนนี้พี่พี่เขาเนี่ยก็มาปรับเป็นทำเกษตรเลยนะครับปลูกไม้ยืนต้น
ครับ ครับเราก็มาสร้าง
อันนี้ อันนี้คืออะไรครับ
สร้างที่พัก <laughs> สร้างที่พัก
อันนี้อันนี้คือจะทำที่พักใช่ไหมครับ
ครับเป็นตึกเป็นที่พักเป็นรีสอร์ท
โอ้
นะ
แสดงว่าพี่ต้องมีแผนไว้ในอนาคตแน่ๆเลยตอนนี้ทำ
<laughs> ครับวางแผนไว้เล่นๆ
อะไร เตรียมไว้
เผื่อคนแถวนี้หรือว่าคนเมืองกรุงที่แบบว่าเบื่อ
ครับผม
รถติดอะไรครับอยากมาชมธรรมชาติ
อันนี้ อันนี้พี่พี่จะทำเป็นบ้านพักคือตรงนี้นะครับผม
เป็นเป็นบ้านพักครับ
จะเป็นทรงคล้ายๆกับหอคอยแถวโซนแบบแนวทหารมาเลยนะครับผม
ครับประมาณนั้นคือชมชมดาวชม
เออ เออ
บรรยากาศ
นี่นะครับ
อากาศดีครับหน้าหนาวนี่เลขตัวเดียวครับแถวนี้
โอ้อุณหภูมิต่ำเลยนะครับผมเลขตัวเดียวเลยอย่างเห็นเมื่อกี้เดินผ่านแถวต้นยางมาอากาศเย็นมากครับด้านด้านในครับผม
เลขตัวเดียวครับ ครับ
อ่า
แล้วเขาจะติดป่าด้วยครับติดไออ่างเก็บน้ำอีสานเขียว ติดป่าโคกขาวครับ
โอ้ก็มีแหล่งน้ำอยู่นะครับ
ครับผม ก็จะมีถนนล้อมรอบ
ครับ
ครับ
อย่างพวกนี้มีไม้สักมีไม้อะไรด้วยพี่อยู่ตรงนี้
มีครบครับ
ประดู่ป่ะต้นต้นไหนพยุง
ประดู่ครับประดู่แล้วก็ไม้สักแล้วก็ไม้พยุง
พยุงมีไหม พยุงนะครับผม
ครับ
นี่ แล้วก็เห็นยางนาหรือเปล่าอยู่จุดแซม
พยุงมะค่ายางนาในสวนยางครับ
อ่า นี่นะครับก็จะเป็นสวนอ่ายางนาในสวนยางเอาแล้วทำไมพี่ปลูกยางนาในสวนยางครับอันนี้
อ่าอ่าผมตั้งใจไว้จะปลูก ไว้เพื่อทำเห็ดละโงก
อ่าในป่าเห็ดนะครับพี่น้องต้นยางนานี่พี่น้องครับนี่ป่าเห็ดกระคักได้นี่เดี๋ยวพาไปเบิ้ง
ครับ ทำเห็ดละโงกครับ
อ่า นี่หุ่นนี่ต้นพยุงพี่น้อง เห็นนะครับเด้อเอา โอ้ต้นยางนานี่ก็หลายครับอันนี้จะเป็นต้นไม้ยืนต้นนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เห็นพี่บอกว่ามีอ่าอย่างด้านในส่วนของการประมงก็จะมีบ่อปลาอยู่
บ่อปลามีครับ
บ่อปลามีเดี๋ยวพาเดินไปดูแล้วก็มีสวนมะม่วงด้วยนะครับผม
มีบ่อปลาครับ ใช่ครับ
อ่านี่แหละภายใต้พื้นที่หกสิบสามไร่นะครับผมเดี๋ยวเดินรอบๆเลยครับนี่เห็นป่ะครับพี่น้องครับไร่อ้อยอันนี้คือที่นาชาวบ้านเนาะ
ครับ อันนี้ก็ กำลังก่อสร้างเนาะ <laughs> ก็
ครับ
ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่
ครับผม
อันนี้ก็จะแบบปลูกเป็นบ้านพัก
อ่า
ตากอากาศ
ครับ
ครับเผื่อ คน มาเมืองกรุงอยากมาเที่ยวพักผ่อน
อ่า
เพราะสมัยนี้แหล่งท่องเที่ยวอย่างเทศกาลเนี่ย
ครับ
เราไปที่ไหนๆมันเต็มหมดนะครับ
ครับ
ซึ่งของเราเราเห็นว่าบรรยากาศมันเวลาหน้าหนาวเนี่ยมันเลขตัวเดียว
ครับ ครับ
มันน่าจะ พอที่จะรองรับ
ครับ
กับคณะท่องเที่ยวได้
ก็บรรยากาศคล้ายๆครับไอ้มันก็เป็นเนื้อๆคล้ายๆเนินเขาได้พี่น้องครับบรรยากาศดีอยู่ด้วยพี่น้องครับนี่
ครับ ผมเคยจัดรองรับคณะทหารตำรวจ
อ่า
ของประเทศไทยเราเนี่ยครับคณะจิ๊บไทยแลนด์
ครับ อ่าอ่า
มาเกือบห้าร้อยคันครับที่นี่มาทั่วประเทศครับ
เห็นรถ เห็นรถจิ๊บอยู่ในโรงรถ <laughs> เดี๋ยวมีเดี๋ยว
ใช่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูครับ
ครับผมนี่ดีบดีอาจจะเห็นอ่าเป็นรีสอร์ทหรือมีอาจจะมีร้านกาแฟด้วยครับพี่น้องครับตามที่แผนอ่าแผนของไอ้คุณพี่เพิ่น
ครับ
วางไว้นะครับพี่น้องครับ
ครับกำลังสร้างตอนนี้ครับ
นี่ นี่นะครับผม กำลังสร้างเลยนะครับทางโน้นกำลังเห็ดเสาลงเสาแล้วนะครับอ่า นะครับเด้อผู้ใดครับ
ระบบก็ใช้ไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ครับ
ดู ครับผมนี่ใช้โซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยครับ
ใช่ครับผม
จริงๆมันห่างจากหมู่บ้านห่างจากชุมชนพอสมควรนะครับตรงนี้
ครับ
อ่า
ประมาณกิโลฝ่าๆครับเกือบสองโล
กิโลกว่าครับเข้ามาไอ้ทางทางเข้ามานี่แบบถ้าผู้ใดคิดว่ามันมีบ้านคนอยู่ในนี่บ่มีสวนมีอย่างบ่พี่น้องอาจอาจจะบ่เชื่อนะครับเนาะทางเข้ามานี่ นี่นะครับนี่ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ นี่อันนี้ใช้ได้ทั่วสวนเลยป่ะ
ทั่วสวนเลยครับ
มีมีคือจุดนี้จุดเดียวใช่ไหมครับที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์
อ่าตรงนู้นเลยครับตรงเรือนด้วยครับ
มีอีกเนาะ อ่ะ นี่นะครับ
ตรงเรือนด้วยครับ
โอ้สงสัยจะมาปักหลักอยู่นี่แน่ๆแหละครับพี่น้องครับ
ประมาณนั้นนะครับ
อ่าครับผม อ่า เป็นไงบ้างครับพี่อ่า
ให้ให้ให้ไปดูจุดนี้ก่อนครับ
ครับผม
มีบ้านต้นไม้ด้วยครับ
พี่ มีบ้านต้นไม้ด้วยนะครับผมอ่านี่แหละพี่ครับเป็นไงอ่า หลังจากที่ทำงานเครียดมาคือตรงนี้เป็นที่พักผ่อนสำหรับพี่
มันมันหายเหนื่อยเลยคุณบุญชู
เหรอครับ
คือเราเพิ่งค้นพบตัวเอง
ครับ
เอ่อเราเคยให้ทุนลูกน้องไปเปิดบริษัท
ครับ
นี่นะครับให้ลูกน้องที่
ที่เลี้ยงวัว
ที่เลี้ยงวัวที่ดูแลที่นี่ครับ
ครับ ครับ
เราไปลงทุนให้เขาก็เป็นแสนนะครับ
อืม
อ่าไปเปิดร้านขายแบตเตอรี่ครับ
ครับ
ที่จังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยครับ
ครับ
ถามว่าขายได้ไหมขายได้ครับ
อ่า
ก็ใช้ชีวิตแบบคนเมือง
ครับ
นะครับ ขายขายได้ แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่ค้นพบตัวเอง
<laughs>
ที่ว่าต้องการอะไรที่มัน สงบหรือแบบไม่วุ่นวาย
ครับ
แล้วก็แบบมีกินอยู่ตลอด
อืมอืม
คือถามว่าการที่เราไปลงทุนทำอะไรหรืออะไรมันก็ดีทั้งนั้นแหละครับ
ครับ
แต่ใน ด้านของเราที่เราชอบโดยส่วนตัว
อ่าอ่าครับ
นะครับ เราว่ามันคือการที่ดิ้นรนที่ไม่รู้จักหยุดหย่อน
อืม
เมื่อไหร่ที่คุณเลิกขาย
อ๋อ
แล้วคุณจะกินอะไร
คุณก็ไม่มี
ครับ
ไม่มีกินถ้าเลิกขายอ่า
หรือเมื่อไหร่ที่คุณหยุดทำงาน
ครับ
คุณจะเอาอะไรกิน
โอ้โหผมขนลุกเลยครับผมอ่า
นี่ครับคือถ้าวิถีวิถีอยู่ในเมืองนะครับก็คือเหมือนเรามองว่าเป็นโดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวย้ำว่าโดยส่วนตัว
ครับ ครับผม
มันคือการดิ้นรนที่ไม่รู้จักหยุดหย่อน
อืม
เราเลยค้นพบ มา เราจริงๆแล้วเนี่ยเรียนเป็นทหารแล้วเรียนต่อนะครับจบวิศวะ
อ๋อครับ
นะครับ จอมเกล้าพระนครเหนือด้วยนะครับอ่า
<laughs> ครับ
ก็คือเราเลยค้นพบตัวเองว่าธรรมชาตินี่แหละ
อืม
เพราะมนุษย์เราจริงๆแล้วก็มาจากธรรมชาติ
ครับ
ก็คือเราจะมาทำอะไร
ครับ
คือ เนี่ยนาเนี่ยก็คือข้าว
ครับ
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยก็คือเข้าเข้าฤดูฝนแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะทำนากันแล้ว
อันนี้ก็ พื้นที่เดียวกันของพี่ป่ะ
ของเราครับของเราหมดเลยนาล้อมรอบ
โอ้นี่มีมีแปลง ปลูกปลูกข้าวก็คือจะเป็นแปลงนารอบเลยนะครับผมรอบสวนอันนี้ไว้ปลูกข้าว
ครับ
นะครับผม
ข้าวเราเนี่ยก็จะมีไรซ์เบอร์รี่
เลเบอรี่
ข้าวเหนียว
ครับ
ข้าวเจ้า
อืม
แล้วก็ข้าวเหนียวดำ
อ่า
หรือคนอีสานเขาเรียกว่าข้าวกำ
ข้าวกำนะครับอยากได้แบบไหนมีครบเลยไม่ต้องซื้อ
ครับ มีครับ
หลังก็อ่า
วันนี้ก็จะให้คุณบุญชูกินข้าวด้วยกัน
อ่า
ครับมีปลาช่อนนาตัวใหญ่ๆ
นะครับผม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นไอ้นี่ต้นอะไร
อันนี้ทุเรียนเทศครับ
ทุเรียนเทศอันนี้เห็นลูกลูกใหญ่เลยนะครับผม
ครับ อร่อยครับอร่อย
นี่มีลูกแล้วนะครับผมนี่
ครับ
หลังเกษียณมาถึงอ่าไม่ ไม่ได้มีไอ้รายได้ที่เป็นไอ้
ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่มันเลี้ยงเราได้ครับ
อ่า ตรงนี้อยู่ได้นะครับผม อยู่ได้เลยนะครับผม
เลี้ยงเราได้ครับ
อ่า
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
นี่ นี่
ครับ
โอ้บรรยากาศสบายๆมากเลยครับ
อันนี้ก็ชมพู่มะเหมี่ยว
ตรงไหนครับ
นี่ครับต้นชมพู่มะเหมี่ยวครับกำลังออกลูกให้กินครับ
ชมพู่มะเหมี่ยว ครับผม อ่ะ
นะครับ
นี่นะครับ ชมพู่มะเหมี่ยวนี่พี่มาจากไหนครับ
เอามาจากระยองครับ
เหรอ
ชมพู่มะเหมี่ยวเอามาจากระยอง
โอ้ ครับผมโอ้นี่
มีมีละเคิลมีต้นมังคุด
อ๋อ
มีมะไฟครับมะไฟกำลังออกลูก
นี่นะ ชมพู่มะเหมี่ยว
นะครับมะไฟ
มีโอ้แม่ไฟออกออกลูกจริงด้วยครับผมนี่หมกไฟพี่น้อง <laughs> หมกไฟแล้วอย่างของพี่ตรงนี้ใช้อ่าปุ๋ยเคมีปุ๋ยอะไรพวกนี้มีไหม
ธรรมชาติหมดเลยครับคือใช้เนี่ยครับขี้วัวขี้ควายเราเนี่ยครับ
คือ อินทรีย์ร้อย อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่มี
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีสารเคมีนะครับผม
อันนี้อันนี้ต้นลองกองนี่ที่คุณบุญชูจับเมื่อกี้
โอ้ตัวอันนี้ลองกองนะครับผม
<laughs> ลองกอง
ผมบอกผมจากที่พี่น้องมาต้นลองกองเป็นต้นยังไงนี่ต้นลองกองนะครับเด้อ
อันนี้มังคุดครับเนี่ย
นี่ชมพู่มะเหมี่ยวนี่เป็นลูกอย่างนี้ออกลูกแล้ว เออ นี่นะครับเด้ออันนี้มังคุด
นี่ครับมังคุด
เอา นี่นะครับเด้อ มังคุดก็มีนะครับพี่น้องครับ
มันเป็นความภูมิใจเล็กๆน้อยๆคุณบุญชู
ครับ
ครับว่าเราเออเราอยากลองรู้เรียนรู้ดูเพราะเราไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้
ครับ ครับ
นะครับ
ยังคิดว่าผมคิดว่าใน อย่างพี่เนี่ยเป็นเด็กหนุ่มตั้งแต่สมัยเด็กก็อยู่เติบเติบโตมาแบบแบบในเมืองตลอดเลยใช่ป่ะอ่า
ผมเติบโตในเมืองครับผมเที่ยวผับเที่ยวบาร์เที่ยว
อ่าแต่ว่ามาอยู่แบบนี้อยู่ได้ใช่ไหมครับ
ครับอย่าได้ครับ
เออ มะม่วงลูกใหญ่มากเลยครับ
เนี่ยครับ มะม่วงต้นนี้มีทั้งหมดสามสายพันธุ์ครับคุณบุญชูดูลูกนะไม่เหมือนกัน
อ่า อันนี้อันนี้สายพันธุ์อย่างน้อยนี่
อันนี้น่าจะเป็นแก้มแดงหรือเขาใหญ่เอเขียวใหญ่ผมไม่แน่ใจ
อ่า น่าจะเป็นเขียวใหญ่นะครับผมตัวลูกใหญ่มากแล้วก็
นะ นะ ครับแล้วเนี่ยงาช้างครับ
อันนี้มะม่วงงาสร้างกันอยู่ต้นเดียวที่พี่น้องครับ
แล้วดั้งเดิมมันก็จะเป็นมะม่วงน้อยคนอีสานเขาเรียกมะม่วงน้อยผมไม่รู้ว่าภาคกลางเขาเรียกอะไร
ม่วงน้อยม่วงกระสอประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
ครับกระสอใช่ใช่ใช่
ต้นนี่แต่ว่ามาเสียบนี่นะครับเนาะ นี่
นะครับ
นี่ม่วงงาสร้างอยู่ฝั่งนี่นะครับ
มันมันมันก็ทำ ทำประโยชน์ได้นะ
อ่า นี่นะครับพี่น้องครับผู้ใดสิว่ารับราชการแล้วก็เรียนมาด้านวิศวะเนาะพี่น้องครับนี่ นี่เด้อกลับมาอยู่แบบเกษตรแบบนี้อยู่ได้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
อ่า
นี่ครับมี พอกินนะครับพอกินคุณบุญชู
ครับ
คือมันอาจจะไม่ร่ำรวยหรืออะไร
อืม
แต่ว่ามันอยู่ได้
อยู่ได้อันนี้มีมีความ
แบบแบบพอเพียง
มีความสุขเยอะเลยใช่ไหมครับตรงนี้
ครับมีความสุขมาก
อ๋อ นี่นะครับผม
นี่ฮะเราก็ไม่ต้องไป หมกมุ่นหรือว่าไปทะเลาะกับชุมชนหรืออะไรต่างๆ
ครับ ครับ
นะครับ
อ่าอันนี้ก็คือว่าอยู่แบบปีกวิเวกเลยนะครับพี่น้อง
ดูมะม่วงนะครับ
ดกมากต้นนี้ นี่ ผมม่วงดกมากนะครับพี่น้องตรงนี้เนาะ ไหนบ่อปลาอยู่ตรงนี้ป่ะครับ
เดี๋ยวผมพาลอดไป
นี่นะครับพี่น้องครับ
ลอดไปตรงนี้
บรรยากาศก็อยู่แบบแบบสบายๆเป็นกระท่อมนี่นะครับเด้อ
หนูหนูไปเอาไอ้อาหารปลาให้พี่หน่อย
โอ้บ่อปลา เดี๋ยวมา
เออไปเอาอาหารปลาให้พี่หน่อยเดี๋ยว
นี่นะครับพี่น้องครับขอมาในนี่ในสวนนี่ร่มรื่นครับ
มาตรงท่าน้ำก่อนครับ
โอ้ยบ่อใหญ่อยู่ด้วยนี่ไหม
มาชมเรือหน่อย
อ่า นี่นะครับเด้อ
เนี่ยครับวันนี้จะทำให้คุณบุญชูกินครับวันนี้
ปลาช่อนตัวใหญ่เลย
เอามาจากบ่อนี้ครับ
ปลาช่อนนี่จากบ่อสดๆเลยนะครับนี่นี่
สดๆครับ
ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวเป็นโลนะตัวนี้ นี่
นะครับ
นะครับเนาะนี่ท่าน้ำอันนี้พี่ปล่อยปล่อยปลาอะไรบ้างครับ
ทุกประเภทครับ
เออ
ทุกประเภทเลย
โอ้รวมในนี่พี่น้องนี่ผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาชมนี่มานั่งนี่สิดเบ็ดอยู่นี่ก็ได้
มีมีบ้านระเบียงน้ำด้วยครับไว้ทำเพื่อรองรับวันข้างหน้า
กำลัง ครับผม โอ้บรรยากาศดี นี่นะครับพี่น้องดีบ่ดีบางนี่อาจจะเป็นสวนอาหารได้พี่น้องในอนาคตครับผม
ครับ
ร่มรื่นมากครับนี่โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องในสวนนี่
เดี๋ยวเราเดินรอบนู้นแล้วก็ไปไปให้อาหารปลาเนาะเดี๋ยวไปดูต้นกาแฟด้วย
อ่า ครับผม ปลูกมีต้นต้นกาแฟด้วยนะครับผม
ออกลูกแล้ว ครับออกลูกแล้ว
เยอะนะครับทั้งต้นขนุนมะพร้าวแล้วก็พวกกล้วยพวกนี้นะครับผมเยอะมากนี่ อยู่ได้สบายสบายครับพี่น้องครับนี่ กักตัวอยู่เป็นเดือนยังอยู่ได้เลยนี่
เนี่ยครับก็จะอยู่กินกันแบบ กล้วยธรรมชาติ
อันนี้จากสวนเลยนะครับผมนี่ <laughs> นี่เออนี่แหละครับผมอยู่แบบบ้านๆเลยนะครับพี่น้อง้
บานๆเลยครับบ้านๆผมมองว่าชีวิตทหารเวลาที่เรา
อ่า นี่ อืม
ออก ออก ตะเวนชายแดนมันลำบากกว่านี้หลายร้อยเท่าแล้ว
โอ้เยอะกว่านี้หนักกว่านี้เยอะใช่ไหมครับ
หนักกว่านี้หลายร้อยเท่าเลย
อันนี้คือผ่านมาแบบแบบนั้นแล้วจิ๊บๆเลยแบบนี้อยู่ได้เนาะ
ครับ นี่พอเรามาอยู่เงี้ยมันคือความสุข
ครับผม อ่าเดี๋ยวก่อนไปดูปลาเดี๋ยวผมแวะดูรถจิ๊บได้ไหมฮะ อ่า
แต่ดูรถจี๊ปแล้วนี่บ้านต้นไม้ด้วยนะครับ
โอ้นี่บ้านต้นไม้นะครับผม
ครับผม มีบ้านต้นไม้คุณบุญชูเดินขึ้นไปได้นะครับเดินขึ้นไปได้นะครับ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลัวความสูง
แล้วก็ชมบรรยากาศ
เดี๋ยวผมจะพาดูดูอ่าบรรยากาศมุมสูงนะครับผม
บ้านต้นไม้
ผมยังเป็นโรคกลัวความสูงอยู่พี่น้องบ้านต้นไม้อันนี้ต้นอะไรครับ ต้น
ต้นแดงครับต้นแดง
ต้น ต้นแดงนะครับพี่น้อง
ครับต้นแดงกับต้นประดู่
ต้นแดงกับต้นดูนะครับพี่น้อง
ไม้ที่ทำก็เป็นไม้แดง
เอาก็ถือว่าเป็นไอเดียสำหรับผู้ที่ชื่นชอบแนวนี้นะครับเด้อทำได้นะครับผม
สไตล์ทหาร
สไตล์ทหารอยู่แบบนี้แหละ <laughs> อึ๊บ
ทหารเกษตร
<laughs> โอ้พี่น้องอันนี้คือขึ้นมาบ้านไหนบ้านต้นไม้เด้อครับพี่น้องครับมุมสูง โอ้ดีดีพี่น้องครับบรรยากาศนะครับเด้อผู้ใดมักแบบนี้ อ่ะเห็นนะครับ โอ้มีรูปในหลวงกับราชินีด้วยนะครับผม นี่ เอาผู้ใดมีใจหักตั้งใจเฮ็ดอีหลีเนี่ยก็น่าจะมีความสุขแหละครับพี่น้องครับ ดู เฮ้ยบุญโชคขาสั่น อึ๊บ ขาสั่นขาสั่นอึ๊บ
อ่ามาเอาใจคนชอบรถโบราณหน่อย
ครับผม อ่าทีนี้จะพาไปเอาใจชนชอบรถโบราณเป็นรถจิ๊บนะครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับผม อ่ะพาไปดูตรงนี้นะครับ
ด้านด้านด้านไหนด้านอย่างนี้พอเนาะ
ครับผมพาทัวร์สวนเลย
ทัวร์สวนครับวันนี้ทัวร์สวน
นี่นะครับพี่น้องครับ
ดึงเวลาคุณบุญชูกินข้าวด้วยกัน
<laughs> บ้านริมน้ำก็มีนะครับผมอ่ะ นี่
นี่ครับ
นี่นะครับเด้อ รถจิ๊บครับผม อ่า โอ้โห ปกติไอ้กลุ่มที่เป็นกลุ่มรถจี๊ปของกับพี่นี่ก็เยอะอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
มาที่นี่บ่อยไหมปี
มาปีละครั้งครับ
ปีละครั้งนะครับผม
ปีละครั้งเขาจะมาชุมนุมมาจัดงาน กินสังสรรค์พักผ่อน
จัดเป็นแคมปิ้งแคมปิ้งที่นี่เลยเออ
แคมปิ้งเลย ครับแบบพาครอบครัวลูกเมียมา
ครับ
ครับ
ชอบเดินป่าก็ไปนู้นได้ชอบตกปลาก็อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับผม
ภูเก็ตยังมานะครับขับรถจี๊ปมา
โอ้ไกล กี่วัน
สองสามวันนะครับ
<laughs> น่าจะสามวันนะครับผมอ่า
ครับ ภูเก็ตนะครับมาสามสี่คันนะครับ
ครับผม ครับผม
มาที่นี่นะครับ
อันนี้ต้นอะไรครับ
อันนี้อ่าต้นอ่าลิ้นกี่ครับ
ลิ้นจี่ป่ะ ลิ้นจี่
ลิ้นกี่
ต้นใหญ่เลยพี่น้อง
เออลิ้นกี่
เราสิพาไปเบิ่งการให้อาหารปลาทั้งนั้นพี่น้องครับปลาจะขึ้นมาไหมเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ครับ
อ่ะ
อันนี้มะยงชิดมันมันหมดฤดูไปแล้วครับออกเต็มต้นเลยนะครับลูกใหญ่หวานกรอบ
อ๋อ
แต่ต้นแค่นี้ครับ
ครับ
ต้นแค่นี้ครับ
ครับ โอ้นี่ห้องน้ำทำมาเยอะเลยพี่น้อง
ครับไว้รองรับ
รองรับแขกที่มาเยือนนะครับผม
ครับรองรับ ครับเนี่ย
มายงชิดอันนี้อ่าไว้ไปแล้วออกลูกไปแล้วครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่า อ่ะชมต่อเดินรอบสวนทางนี้เลย
ชมชมชมหน่อย มันที่ที่มันกว้าง
โอ้ น้ำน้ำผมไม่ได้ได้ได้เติมใส่หรือเปล่าหรือว่าแบบนี้
มันธรรมชาติครับธรรมชาติครับมันออกเองเวลามันหมดก็ออกมา
ธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ ก็แสดงมันซึมออกมาเองนะครับผม
ย่านนี้ย่านนี้มีบ่อนี้ครับที่น้ำซึมบ่อ
อันนี้ต้น ต้นบักหว่ากับมีแต่พี่น้อง
ครับใช่ใช่
น้ำมันใสๆดีพี่น้อง
ว่า อันนี้ก็ ลูกเม่าเนี่ยกำลังออกลูกครับ
หมักเมา
หมากหมากหมากเม่าหมากเม่า
เออ
ครับอันนี้ก็มะขามป้อม
อ่ะมะขามป้อม โอ้ ไม่ผลกระหลายอยู่ตัวนี้
อันนี้ก็มะดันน้ำพริกมะดันครับ
อ่ะ
มะดันกำลังออกลูก
นี่นะครับ ทัวร์สวนเลยวันนี้ผู้ใดชอบบรรยากาศแนวนี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ ชมคลิปนี้เพลินๆไปนะครับ
ไปให้อาหารปลากันดีกว่าวันนี้ เนี่ยปลาก็จะกินบ่อนี้ครับ
โอ้น้ำใสดีพี่น้อง บ่อไม่ใช่น้อยนะครับนี่บ่อใหญ่อยู่ด้วยนี่ อ่ะพาเดินไปดูอันนี้ บ้านริมน้ำนะครับ ทั้งหมดพี่ใช้เวลาปรับทั้งหมดเนี่ยมาถึงตอนนี้เนี่ย
สิบปีครับ
ระยะเวลา สิบปีแล้วนะครับผม
ครับสิบปี
สิบปีแล้วเด้อพี่น้องครับ
โดยประมาณสิบปีครับ
อ่ะ นี่มีแต่ต้นไม้รอบๆเลย อ่ะใครชอบบรรยากาศแนวนี้ไม่พลาดแน่นอนครับผมนี่ก็จะเป็นแปลงนานะครับรอบเลยเนาะ นี่
ดูมะม่วง
แปลงนาตามคันนาก็จะมีพวกเอ่อไม้นี่ครับพี่น้องครับบักพร้าวบักม่วงนะครับเนาะ นู่นฝั่งนู่นนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปให้อาหารปลากัน
จะเป็นต้นสักต้นยางนา
ดูครับมีกาแฟด้วยนะครับเนี่ย
อ่าต้นกาแฟปลูกเยอะไหมครับตอนนี้
เนี่ยครับปลูกได้สามสี่ต้นเลยมัน
สามสี่ต้นลองดูก่อนใช่ไหม
มันติดด้วยนะครับลองดูแล้วมันติดออกลูกแล้วครับเนี่ย
เออ ที่น่าจะติดเลยครับนี่เมล็ดกาแฟด้วยครับพี่น้อง
นี่ครับ นี่เลยออกลูกแล้วนะครับเนี่ย
อันนี้เมล็ดกาแฟนะครับนี่กาแฟสดของแท้ อ่ะ นี่เลย ต้นกาแฟนะครับ ต้นยาง อันนี้มะกะท้อนครับผม
อันนี้กระท้อนครับ
มะกะท้อน นี่
อันนั้นก็กำลังทำร้านอาหารครับ
โอ้ อันนี้ที่ที่ทำเห็นตั้งเสาตัวนี้จะเป็น
ร้านอาหารครับร้านอาหารแล้วก็ที่พักครับ
ร้านอาหารนะครับผม โอ้แต่เห็นเป็นร้านอาหารที่พัก เอา
ร้านกาแฟครับ
นี่ ร้านกาแฟนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ๋อนี่พี่น้องความคืบหน้ามีจังไดนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับเนาะ อันนี้บ่อบ่อก็ของพี่ที่ขุดใหม่ก็ใช่ใช่ไหมครับ
อันนี้ขุดใหม่อันนี้คือเป็นของ ราชการเขาของกรมพัฒนาที่ดิน
โอ้ส่วนราชการ ครับ
เขา เราก็ทำเรื่องทำเรื่องขอ
ครับผม
คือเพื่อการเกษตรสำหรับ
ครับ
ชลประทานเอ่อนอกนอกเขตชลประทาน
อืม
เขาก็จะมีงบประมาณของของหลวง
ครับ อ่ะน้ำมันใสนะ
เราก็เลยทีนี้มัน มันออกน้ำเอง
ครับ
เราก็เลยปล่อยปลา
อ่า
ปล่อยเพิ่งปล่อยไปได้สองเดือนมาดูกันครับตัวแค่ไหน
ปลานิลนี่มันปลาอะไร
ปลานิลปลาตะเพียนนะครับ
ครับ
นี่นี่นี่
โอ้ว่ายน้ำแบบสบายใจเลยพี่น้องเป็นตาเย็นเนี่ย
สองสองเดือน
นี่นะครับเด้อ อันนี้ปลานิลกับปลาตะเพียนนะครับผมบ่อเพิ่งขุดใหม่ๆเลยนะครับของกรมพัฒนาที่ดินอันนี้ชาวบ้านก็สามารถขอได้นะครับพี่น้องครับก็เห็นได้หลายท่านก็ขอ
ครับ
จากส่วนราชการครับทำเรื่องขอ
ทำทำเรื่องขอ
อ่า
เราก็เอา หลักฐานก็คือพวกโฉนดหรือว่านสสามนี่นะครับ
ครับผม
ของเราเนี่ยครับ
อยู่นอกเขตชลประทานนะครับ
ชลประทาน
อ่ะ นี่คุณก็เริ่มปลูกต้นกล้วยแล้วครับพี่น้องครับนี่
ครับ อันนี้เพิ่งขุดไปได้ สามสี่เดือน
อืม ครับ อ่ะเป็นไงครับพี่น้องครับผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่ห่างบ้านห่างไกลคิดฮอดบ้านบ่ครับเห็นคลิปนี้แล้วนะครับนะ
ครับ คือคือก็อยากเชิญชวน
เออ ครับ
หนุ่มๆสาวๆ
เออ
บางทีก็ เอ่อ ลองลองพูดภาษาอีสานเนาะ
เออ
คือบางทีก็โอ้ก็อย่าพากันเข้าไปแต่กรุงเทพหลายมันแออัด
เออ เออ
นะ <laughs> บางทีเขาก็เบื่อเรา
ครับ
กลับมาอยู่บ้านนอกของเขาเออมาทำบางทีตามเกษตรพอเพียงของ
เออ
สมัยพ่อแม่เราเนาะ
ครับ
ครับมันก็อยู่ได้นะผมว่านะยั่งยืนด้วยครับ
นะ ครับผม นี่ครับ
บางทีเราไป อยู่แบบ ยังไงอะตามพนักงานอยู่ตามโรงงานเนาะ
อ่าตามโรงงานตาม
โรงงานบริษัทต่างๆห้างหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยครับบางทีเราก็
ครับ
โดนเอาเปรียบ กดขี่ข่มเหงมั่งอะไรมั่ง
ครับ
แต่เราอยู่แบบเนี้ย ชีวิตของเรา
อืม
ทำแบบของเรา
ครับ
มันก็จะมีความสุขอีกแบบหนึ่งครับ
ครับ
ก็จะฝากถึง น้องๆแล้วก็ ชาวบ้านนะครับที่บอกว่า บางทีเราไปเห็นบางทีเขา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 ลำบากคุณบุญชูอย่างเช่น ตกงานมั่งเงี้ยบริษัทก็เลิกจ้างมั่งอะไรมั่ง
อืม ครับ
นะครับ ถ้ามีที่สักแปลงนะครับ หรือพอจะหาได้หรือว่ารับมรดกมาจากพ่อแม่สักไร่สองไร่สามไร่นะครับผมว่าทำได้ครับเริ่มต้นได้
ครับ อืม ครับ
อย่าท้อครับสู้ครับ
อ่ะ
เราเราเราอยู่ได้อย่างอย่างมีความสุขด้วยนะครับมันเป็นของเราอะไรที่เป็นของเราครับ
ครับ ครับผม
รับรองว่ามีความสุขแน่นอนครับ
ครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ เห็นแนวคิดนะครับผม แล้วก็ความสุขที่ได้รับจากการทำเกษตรผสมผสาน แล้วก็อยู่ในสิ่งที่จุดที่ตัวเองชอบนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขกับคลิปนี้นะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ